ด่านที่นี่อีกอะ
กูเอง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 ทุกคนมึงหลบข้างหลัง
กู คนทุกคนตีตีตี
คนข้างหลังเออ ยูเคจับฟังกูฟังกูฟังกู
ตบดีดีอยู่นี่ตีตีมา
เรียงตามกูมาฟังกู
โอ้ยครับเค้ก
แชมป์อยู่ไหนวะ
นาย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 
อะไร
นายให้นายแล้วนะนายหายโกรธยังอ่ะ
หายแล้วก็ได้ เนี่ยโดดลงไปตรงเนี้ยโดดลงไปเลยโดดไปเลย
นะ
เฮ้ยพูดเล่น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 
ซ้ายยาว
เฮ้ยพูดเล่น
ๆอ่าเฮีย
โอ้โห ห้ามไม่ทันเมื่อกี้คว้ามือไม่ทัน
หล่อ
มาไงสุดหล่อ
ครับสุดหล่อ
มาไงสุดหล่อ
เดี๋ยวขาว
สวัสดีครับสุดหล่อ
สุดหล่อต่อยปะขาว
คุยอะไรกันเนาะ
สวัสดีครับสุดหล่อเฮ้ยหน้าเหมือนกันเลยว่ะมึงเป็นพี่น้องกันเหรอวะ
เออไอ้เหี้ยเป็นพี่น้องกันปะเนี่ย
เราเราไปฝาแฝดกัน
เฮีย
เอ้าเฮียเอ้ย
มึงพี่น้องกันไหมเนี่ย
เราเป็นเราเป็นแฝดสี่สิบ
เฮียห้ามไม่ทันเมื่อกี้จะคว้ามือเขาอยู่
ไอ้สุดหล่อต่อยเป็นหรือเปล่า
โห ไปทางไหนบ้างเนี่ยไม่ได้ดูเลย ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายยาวๆซ้ายยาว
ซ้ายยาวซ้ายยาว
ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ไปขวาซ้ายวีนะลูก
เอากูโดด โดดไปดิโดดไป โดดไปโดดไป
เดี๋ยวดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่านะอย่านะอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ วู้ฮู้รอสักที แล้วก็เราว่าเอ้ยอย่าโหเหี้ยขนาดผ่านแล้วยังมีคนผลัก
โอ้ยเหี้ย โคตรชั่วเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยใครมันไปทำเพื่อนอ่ะ เข้าสารอดเหี้ย
ๆแล้วนึงกลับมา
โอ้เหี้ย
ที่อันตราย
ปวดกรามเลยใช่ไหมนะ แชมป์ โอ้โหมึงก็เห็นกูนอไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยด่าน อยากได้ด่าน ตบปุ่มอ่ะ ขอบคุณการติดตามนะครับ
กดกด คิวมันวิ่งได้นะครับกดกด คิวมันจะเปลี่ยนเป็นดาบ
ขอบคุณการติดตามนะครับขอบคุณครับ
กด คิวเปลี่ยนเป็นดาบครับกด คิวเปลี่ยนเป็นดาบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่ยับเลยใส่ยับเลย
กดคิวแล้ววิ่งเร็วขึ้นครับทุกคน
เราจะได้ขึ้นไหมเนี่ยวันเนี้ย
ครับอย่ามันหลอกลวง
กดคิวแล้ววิ่งเร็วขึ้นครับ
อย่าไปเชื่อมันครับ
กด คิว แล้ววิ่งเร็วโห
กดคิวแล้ววิ่ง
หาทางขึ้นก่อนจำได้ว่ามันมีทางขึ้นตรงนี้ ไม่มีนี่หว่า แต่ละด่านมันไม่เหมือนกัน อ๋อนี่ไง โอ้ยไม่ขึ้น โอ้โห ตอนนี้อันอันดับอันดับไหวอยู่อันดับไม่ฮีโร่ เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะ
ดูกด คิว ดู
ขอหน่อยเออ โอ้โห เฮีย ปิวเลย โอ้ เหมือนฝูงซอมบี้อะตอนเนี้ยคุณ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้มันขึ้นไงวะ อ๋อนี่ไงได้ละ ขอเนียนขอนั่งเนียนนั่งเนียนนั่งเนียนเฮ้ยโอ้โห
โดดมาโดดมาโดดมา
ไม่ได้ตีนะดูดูดูด้วย
โดดมาโดดมา
เอาไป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 พี่ใหญ่
เอามาเอามาเอามา
สวยแล้ว
โอ้โหไม่ขึ้นเลย เอ้ยเดี๋ยวกูตีให้เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวผมตีให้ผมตีให้กระโดดมากระโดดมา กระโดดมากระโดดมากระโดดมา กระโดดกระโดดมาดิกระโดดมาดิ เอามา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  ไปไหนแล้ววะ เอาคุยอยู่คนเดียว ขอด่านตบปุ่มอ๋อ มีแต่ด่านยากๆวาซาบ
วาซาวาซา
วาซาบวาซาบ
เลขสิบเจ็ดอ่ะขอร้องหมดได้ปะ
ไอ้นายจำเราด้วยเปล่าเบอร์สามแปดอ่ะ
โอ้คว้ามือไม่ทันอ่ะ
จำได้จำได้จำได้ไว้สา
คว้ามือไม่ทันนะตอนนั้นอ่ะ
โอ้
คือแบบเอื้อมมือไปแล้วอ่ะ
เราไปติดตามทวิตนายโอเคไหมเห็นไหมเดี๋ยวเราไปติดตาม
เห็นแล้วขอบคุณมากครับ
มึงอ่ะไอ้เหี้ยเอ๋อ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยใครผลัก
ตีหาแม่มึงไอ้เอ๋อ
เฮ้ยอย่าตีอย่าตี
เอ้ยอย่าตีดิเป็นเหี้ยเลยวะ
โอ้โห
อย่าตีใครอยู่ข้างหลังวะ
สวย
สวยสวยสวยไม่ต้องตีไม่ต้องตี
สวยสวยสวย
หันได้ไหนวะ
โห อุ้ย แย่นะแย่นะอันนี้แย่นะ สวย จะจะตีทำไมล่ะโอ้
เดี๋ยวขึ้น
โอ้ยขอให้มันผ่านเถอะอย่าตีกันเลย คือไม่เคยไม่เคยเข้ารอบลึกเลยนะเนี่ยอย่าตีผมเลย
เราเราเรา
นั่ง
friendly เรา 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 friendly
friendly ตัวเอ้ยสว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 ย
เราใส่เรา friendly นะเรา friendly นะเรา friendly นะ
สวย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  เกมหน้าเจอกู
ไอสัตว์ได้มึงมาเรียก
อ๋อเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกมนี้เราต้องสามัคคีกัน
พี่ชายพี่ชายอย่าอย่าผลักผมนะพี่ชาย
โอเคไม่สามารถคีนะสามสิบแปดเราสามารถคีนะ
อย่าผลักผมนะ
ใช่ใช่เดินเดินติดกันเลย
ผมไม่ตีนะโอเค โอเคโอเค สามสิบแปดจะอยู่ข้างหลังทำไมเฮ้ย หันหน้าตายปะวะ
หันตาย
เออกูก็กลัว
เรียกกลัว
เป็นไงเดินถอยหลังเฟียวปะ
อ้าวเฮียตายหนึ่ง พี่ชายเท่เกินบนวอล์กอะ
moonwalk moonwalk
ใครมูลวอล์กว่าสามแปดเหรอ
เดินเดินเดินตรงมันเดินตรงมันอ่อนไป
เออ
ตายนะขอร้อง
พี่ชายผมไม่ได้ผมพี่ชายอย่าผลักผมนะ
ไม่ตายหรอกถ้าไม่มีใครผลักอะ
moonwalk moonwalk
พี่ชายอย่าผลักผมนะพี่ชาย
moonwalk ตายวะน่ะ เฮ้ยเอาเอามาดิเอามาดิเอาเอาเอาสามแปดดิเอาสามแปดดิเอาสามแปดดิ
เฮ้ย
เอาเอาสามแปดดิเอาสามแปดดิ
เยี่ยม
ไอพี่ชายเขาหน่อยเขาอุตส่าห์เดินถอยหลังมา
เฮ้ย เหี้ยเบอร์หนึ่ง
หยอกครับหยอกหยอกครับหยอกหยอกครับ
อ๋อไอ้ยี่แปดไอ้สัตว์มันต้องตีแล้ว
เฮ้ย
ครับ
โอ้โหมาต้อนรับกูเต็มเลยต้อนรับกูเต็มเลย
เฮ้ยเอ้ย
เอ้ยเบอร์แปดผักเหรอเฮ้ย
นิสัยไม่ดีนะนิสัยไม่ดีนะ อันนี้อะไรอ่ะระเบิดเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดครับระเบิด เอากูได้
เอาไอ้เชี่ยยา
เฮ้ย อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เฮ้ยอยู่อยู่ไหนวะอยู่ไหนกันวะอยู่ไหนกันวะ
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคนอื่นก็มี อ่าไม่ได้แดกไม่ได้แดก เป็นไงเฮ้ยเหี้ยตก
เหี้ยใครได้ระเบิดวะคนได้ระเบิดอยู่ไหนวะ เหี้ยโง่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  เหี้ยโง่ เอาเหี้ยกูได้
ไปด่าเขาไว้เยอะไงโดน
ว่าไงเพื่อนว่าไง
มาได้ดิ
มันไม่รู้หรอกเราอยู่นี่ถ้าเราไม่เสียงดังอะ มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
ได้
แอบไว้แอบไว้แอบไว้
ไปด่าเขาไว้เยอะไอ้เหี้ยตาย
เป็นไง เขาเรียกว่าตายที่ที่มาของคำว่าตายเพราะปากอะ